พาไปที่อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันหน่อยค่ะ บริเวณนั้นจุดนั้นคือตรงข้ามเนี่ยจะติดกับประเทศเพื่อนบ้านคือเมียนมานะคะ และจุดนั้นเองค่ะก็มีการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับทหารกะเหรี่ยง KNU ในพื้นที่ด้วยทำให้ชาวกะเหรี่ยงเขาก็หลบอพยพมาอยู่ฟากฝั่งไทย แต่ล่าสุดนะคะผู้อพยพชาวกะเหรี่ยง 10 ครอบครัว 48 ชีวิต ก็สมัครใจกลับบ้านที่ประเทศเมียนมาแล้ว เพราะว่าตอนนี้การสู้รบก็สงบลงแล้วค่ะ เรื่องนี้พันเอกสมัทชัยแปงสายผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 36 ค่ายเทพสิงห์อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน บอกว่าผู้อพยพลี้ภัยเนี่ยมาอยู่อาศัยตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ก็คอยดูแลเป็นอย่างดีนะคะ เบื้องต้นทราบว่ามี 48 คน 10 ครัวเรือนด้วยกัน โดยอาศัยหลับนอนอยู่บนเรือยนต์ขนาดใหญ่ 1 ลำ แล้วก็เรือขนาดกลาง 2 ลำ จากนั้นก็มีการกางเต็นท์นอนบนหาดทรายริมน้ำสาละวินส่วนหนึ่งด้วยละค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ดูแลเป็นอย่างดี พร้อมกับมีการคัดกรองเรื่องของการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วย ต่อมานายพาตุอายุ 52 ปี ผู้นำกลุ่มราษฎรบ้านเลอกะปอรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมา ที่อพยพเข้ามาลี้ภัยสงครามในเขตไทย ได้รับทราบว่าการสู้รบได้สงบลงแล้ว จึงได้นำผู้ลี้ภัยทั้งหมดเดินทางกลับสู่ประเทศเมียนมาโดยสมัครใจแล้วเมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ